Give it to me like.
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับนี่อยู่กับผมช่อง Sing Story อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับลำโพงบลูทูธนะครับเป็นตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธคาราโอเกะด้วยนะ มาพร้อมกับไมโครโฟนด้วยนะครับ มาให้ในกล่องเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันตัวนี้รูปร่างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเขียนว่า Colorful Karaoke นะครับ Sound System นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่มีชื่อว่า K12 นะครับ ถ้าดูจากรูปกล่องนะก็จะมีไมค์มาให้ 1 ตัวนะครับลำโพงนะครับ แล้วมี ไฟ RGB หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูที่ข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องเขาจะบอกอะไรบ้างนะครับผมก็นี่เลยแน่นอนนะครับ มีไฟ RGB นะครับ Colorful Light นะครับผมแบตเตอรี่สามารถใช้ได้ยาวนาน คุณภาพเสียงที่ดีนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีบอกโมเดล มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่สีชมพู สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเบจจี้นี่คือสีเบจนะครับ แล้วก็ส่วนที่ตัวเนี้ยที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรีวิวนะครับ ผมเลือกสีฟ้านะครับ หรือสีน้ำเงินมาให้เพื่อนๆนะครับ เพราะสีมัน เขาเรียกว่าสวยมันถูกใจนะมันคล้ายขนมหวานหรือไอติมที่ผมชอบนะครับผมโอเคนะครับมาดูข้างกล่องนะครับ เขียนว่าโมเดล K12 นะครับ เป็นลำโพงขนาด 6 วัตต์นะครับ แต่เสียดายไม่ได้บอกว่ามากับแบตเตอรี่กี่มิลลิแอมนะครับผมโอเคนะครับ เรามาเปิดกล่องนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีเจ้าตัว user manual มาให้ 1 ฉบับนะครับผมจริงๆมันมีตัวที่รุ่นที่เป็นไมค์คู่ด้วยนะครับ มีสายแถมสายชาร์จที่เป็น เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตโฟกัสกล้องนะครับ เป็น USB Type C นะครับ สายก็ไม่ได้ยาวมากนะครับผมมาให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวลำโพง K12 นะครับ ผมเอาออกมาก่อนนะครับ ลำโพง K12 แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ขออนุญาตเอากล่องออกแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ นี่คือเจ้าตัว K12 นะครับ ไมโครโฟนน้ำหนักเบานะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มตัวนี้จะเป็นรูป ไมโครโฟนนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเห็นนะครับผม แล้วก็มีช่องเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าสัญญาณไฟนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่องชาร์จเป็นแบบ Type C ด้วยนะ ตัวนี้เป็น DC 5 โวลต์ Type C นะครับ สีก็ฟ้านะครับในกล้อง ในกล้องมันอาจจะชัดหน่อยนะฟ้าเพราะว่าผมเปิดแสงไฟเข้าหานะครับผมมาดูตัวลำโพงนะครับก็ดีไซน์ประมาณนี้แล้วกรอบใสๆตรงนี้จะเป็นไฟ RGB นะครับ K12 นะ ต่อมานะครับผมก็จะมีเจ้าตัว หูถือนะครับตัวนี้น่าจะเป็นไม่ใช่หนังแท้หรอกนะครับเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูปุ่มกันดีกว่าว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัว K12 ไล่มาจากทางซ้ายมือนะครับเป็นปุ่มลดเสียงนะครับเป็นปุ่มโหมดนะครับมีปุ่มเพิ่มเสียง อันนี้เป็นปุ่มปรับ โหมดไฟนะครับมีโหมดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวว่ามันมีกี่โหมดนะครับผมปุ่ม power นะครับกดค้างไปนะครับปุ่ม play stop ก็คือปุ่มนี้ปุ่มเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นปุ่มตัดเสียงนะครับในกรณีที่เราจะร้อง karaoke นะตัวนี้นะ เรามาดูตรงไหนอีกเรามาดูด้านหลังนะครับมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้รองรับ USB ช่อง SD card ช่อง 3.5 มิลนะครับแล้วก็ช่อง DC ที่เป็นType C 5 โวลต์นะครับตัวนี้นะก็จะมีโลโก้นะครับK12 นะครับผม นะครับ ก็ ทำไงกันเรามาเริ่มนะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันว่าเฮ้ยเจ้าตัว K12 ลำโพงขนาดเล็กขนาดนี้คุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามา test เสียงลำโพงก่อนแรกแล้วก็เปิดลำโพงขึ้นมา ผมจะเบาเสียงเจ้าตัวลำโพงนะครับเสียงติ๊ดๆนี่คืออะไรนะครับผมพอดีผมเอามาแล้วผมยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูโหมดไฟว่ามันมีทั้งหมดกี่โหมดนะครับแต่ผม test มาให้เพื่อนๆดูแล้วมันมีอยู่3โหมดนะครับอันนี้คือโหมดแรกคือโหมดปกตินะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟจะค่อยเปลี่ยนสีเป็นทีละสีสีแดงนะครับเป็นสีเหลืองนะครับไล่เป็นสีน้ำเงินเป็นสีเขียวก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดที่3เป็นโหมดกระพริบตามเสียงเพลงนะครับแต่ถ้าเรา stop เพลงเมื่อไหร่ นะครับไฟตัวนี้ก็จะดับนะครับแต่ถ้าเรากดเพลงขึ้นมา มันก็จะกระพริบตามเสียงเพลงนะครับอันนี้คือโหมดที่3นะครับ พอเราไปกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดเดิมนะครับเท่ากับว่าเจ้าตัว K12 นะครับจะมาโหมดไฟด้วยกันทั้งหมด3โหมดนะครับผมโอเค เสียงก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่คือการ test เสียงนะครับ เดี๋ยวเราไป test ไมโครโฟนกันดีว่ามันมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมเราไปดูกัน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test นะครับเจ้าตัวไมโครโฟนว่าเฮ้ยเสียงที่ออกมาจากลำโพงจะเป็นไงบ้างนะครับ ขั้นแรกคือเราเปิดไมโครโฟนขึ้นมา นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
นะครับอย่าตกใจนะครับทำไมเสียง Echo มันสูงนะครับ ก็ วิธีจะมี 2 เรามาเล่นโหมดกันนะครับ โหมดแรกนะครับ คือการปิดเสียงไมค์ให้กดไปนี่1ทีนะครับ จะเป็นการ mute ก็คือ เวลาเราพูดไมค์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายหน้าผมให้ดูนะ ก็คือจะเป็นการปิดไมค์นะครับ พอเราเปิดไมค์ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยเสียงก็จะกลับมานะครับ บางคนไม่ต้องการ เอ้ยทำไมเสียงมัน Echo มันสูงนะครับ วิธีการลด Echo นะครับ โดยการกดปุ่มลบ ดับเบิลคลิกนะครับ เป็นการ 2 ครั้งนะครับผม กด นะครับ นะครับ ลองพูด
ฮัลโหลฮัลโหลนะครับ
Echo
หายแล้วนะครับ
เราปรับอีก
ฮัลโหลฮัลโหล
นะครับ เป็นไง เสียงกลับมาปกติแหละ ไม่มี Echo
นะครับ
เราจะเพิ่ม Echo แล้วก็กดปุ่มบวกนะครับ2ครั้ง ดับเบิลคลิกนะครับ พูดผิด
ฮัลโหล
เสียงมันก็จะเป็น Echo นะครับเราไม่ต้องการ Echo เราลบออกมา2ครั้งนะ พอดังมันตึ๊ดเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่ามัน Echo มันลดลงมาสุดแล้วนะครับ พูดฮัลโหล
ฮัลโหล
นะครับ
เสียงก็จะปกตินะครับผม
ต่อมา ตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับโหมดนะครับโหมดในการเป็นเขาเรียกว่าเสียงพูดนะครับ
อันนี้เป็นโหมดที่1
อันนี้เป็นโหมดที่2อันนี้เป็นโหมดที่3อันนี้เป็นโหมดที่4อันนี้เป็นโหมดที่5ฮัลโหลนะครับ ก็ปรับโหมดไมค์นะครับได้ถึง5โหมดนะครับผมโดยการปรับปุ่มค้างนะครับจะเป็น5เสียงนะครับ5โทนมีปกติแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับอย่างที่ผมไล่ไป แล้วก็วิธีการ ปิดไมค์ก็คือกดปุ่มค้างนะครับไฟมันจะดับไปนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับคือการตัดเสียงเพลงนะครับผมอย่าลืมนะครับใครมาได้มาแล้วเสียง Echo มันสูงให้เราทำการกดปุ่มลบนะครับดับเบิลคลิกมันจะมีเสียงตีดนะครับตีด กดดับเบิลคลิกตีดดับเบิลคลิกตีดนะครับผมจนมันตืดเมื่อไหร่แสดงว่ามัน Echo มันต่ำสุดนะครับวิธีการจะเพิ่ม Echo คือกดดับเบิลคลิกที่บวก2ครั้งนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่วนการลดเสียงให้เราแค่กดแค่1ครั้งนะครับผมส่วน โหมดเสียงเนี่ยจะปรับได้ทั้งหมด 5 โหมด ก็คือการกดปุ่มค้างที่ไมโครโฟนนะครับ ก็ test เสียงประมาณนี้กันนะครับสำหรับเจ้าตัว K12 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ผมใครชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.